แสงจันทร์สาดส่องเหนือพื้นน้ำลอยกระทงหลากหลายสีสันยาม
ผมนั่งดูราคา ต้นไทรเกาหลี แอปส้มและแอปชมพู ราคา สิบ ต้น สามสิบห้า บาท ซื้อ สิบ แถม หนึ่ง ราคาน่าคบดี วันนี้ผมจะแนะนำการเพาะพันธุ์ไทรเกาหลีด้วยเมล็ด วันนี้บังเอิญเดินไปเจอพอดี เอาอย่างนี้แล้วกัน รอเมล็ดให้สุกงอมก่อน เก็บมาแล้วยีล้างน้ำ เอาแต่เมล็ด ผึ่งลมให้แห้งสัก สองถึงสาม วัน เอาไปเพาะในกระบะร่มๆ แดดรำไรรำไร รดน้ำเช้าเย็น งอกแล้ว แล้วค่อยๆแยกลงถุง แต่อีกวิธีหนึ่ง คือขยายพันธุ์ ด้วยการตอนและการปักชำ ก็มีครับ
ลอยกระทงมีสายน้ำและแสงจันทร์เป็นพยานใจร้องเรียกความรักไม่เกินไปหรอกเธอ
ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ
เราสองคนจับมือกันเดิน มือถือกระทงไปที่ริมน้ำ